สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โทษทีโดนลม
ได้จะพยายาม
ไม่มีเหมือนกัน สรุปน้องแดนอยู่สรุปน้องนายอยู่ภาคไหน
เมื่อกี้น้องแดนถามว่าน้องนายอยู่ภาคไหน
ภาคภาคภาคอ่านภาคอ่าน งงเลย
ภาคไทย
ใช่
วิดีโอวิดีโอวิดีโอ เอาพร้อมไหมล่ะ
กับการมาพากย์ของ
โอเค
Inside Out ค่ะ
ใช่แล้วครับ ก็วันนี้เป็นวันเอ่อที่สิบเอ็ดที่วันที่ สิบสอง นะครับ ก็เป็นเอ่อภาพยนตร์แอนิเมชันจากทางดิสนีย์และก็พิกซ่า The Inside Out ภาค สอง นะครับสำหรับใครที่ดูภาคแรก เก้า ปีที่แล้วนะ เก้า ปีผ่านมาเนี่ยดิสนีย์กับพิกซ่าก็จัดให้อีก เก้า โรงนะก็ ผมเนี่ยก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งเล็กได้มีโอกาสได้รับเอ่อ ผมถือว่าเป็นเกียรติสำหรับผมมากเลย เพราะว่าเราผูกพันกับดิสนีย์ตั้งแต่เด็กนะครับ ก็ได้มีโอกาสพากย์เสียงเป็นตัวละครภาษาไทยนะครับในภาคไทยนะฮะแต่ว่ายังบอกไม่ได้ครับว่าเป็นตัวไหน
อ่า
มันจะเป็นสีสันให้กับตัว Inside Out ภาค สอง นะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ผมเป็นหนังที่ดูได้ทุกเพศทุกวัยแล้วก็ใครที่เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีลูกมีคุณพ่อคุณแม่มีครอบครัวมีอะไรเนี่ยสามารถมาดูได้หมดเลยนะครับจะเล่าถึงการเติบโตของไรลี่แล้วก็การจัดการอารมณ์ของตัวเองนะครับผมตั้งแต่เด็กโตขึ้นมาแล้วมีอะไรเพิ่มขึ้นในหัวเด็กคนหนึ่งบ้างก็ฝากติดตามด้วยครับผมเอ่อ Inside Out ภาค สอง ครับผม
ตอนแรกที่เขาติดต่อมาว่าแบบเอ้ย
น่ะส่วน
น้องนายมาพากย์นิดนึง
ได้
ตื่นเต้นไหม
ตอนที่จะได้พากย์ใช่ไหม
อ๋อ
ตอนแรกดีใจดีใจแบบดีใจเลย เพราะว่าเรา เรารู้สึกผูกพันกับละครแล้วก็เอ้ยภาพภาพยนตร์แอนิเมชันนะครับ แล้วก็ตัว Inside Out เนี่ยก็เป็นหนังที่แบบผมผมพูดว่าเป็นเรื่องอันดับหนึ่งในใจของผมของดิสนีย์เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นหนังจิตวิทยาที่สนุกแล้วก็เอามาย่อยเป็นความเข้าใจคนที่ง่ายอะครับผมแล้วก็มันมีแต่ความน่ารักอะมันมีแต่ความน่ารักแล้วก็ความจริงแล้วก็ ผมรู้ว่าเวลามันจะ product ทำมาเรื่องนึงเนี่ยมันใช้เวลานานแค่ไหนแล้วเราได้เป็นส่วนเล็กๆนะครับในในการพากย์เสียงครั้งนี้ของแอนิเมชัน
มันมีความยากง่ายขนาดไหนอะนายกับการพากย์เสียง
ก็ตอนไปพากย์ตอนแรก ก็งงว่าแบบเอ้ยเราต้องใช้เสียงไหนวิธีการพากย์ทำไง
เออ
ที่เขาเปิดห้า สี่ สาม สอง หนึ่งเรายังยืนอึ้งอยู่
<laughs>
อะไรเงี้ยแต่ก็ทีมดิสนีย์ก็น่ารักครับก็ช่วยช่วยพากย์กันแล้วก็เอ่อก็มีทีมของดิสนีย์แล้วก็ทีมพากย์อะไรก็คอยช่วยผมมาสอนเป็นเป็นประสบการณ์ใหม่เลยเป็นวิชาใหม่อย่างเงี้ยครับ
เราต้องปรับเรื่องโทนเสียงหรือว่าอะไรไหมนาย
มันก็ อาจจะเรียกว่าจังหวะจังหวะอะไรอย่างงี้ดีกว่าโทนเสียงผมก็ไม่ได้ปรับอะไรมากหรอกครับ
อ่า
เออ
ไหนน้องนายลองลอง
ก็ยังก็ยัง
test เสียงดิ
test test
test เสียงแนะนำว่าเป็นนายณภัทรอะที่ภาคอ่ะ
ลอง
เอาเสียงที่ภาคเฉย
หรือว่า ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่า
ไม่ใช่เดี๋ยวต้องไปดูในโรงเขาเขายังไม่ให้ผมบอกอะไรทั้งนั้นไปดูในโรง
อ่า แต่แต่ส่วนตัวเองชอบตัวไหนมากที่สุดในเรื่องนี้อะ
ผมชอบทุกตัวเอ่อตัวจอยก็ชอบรู้สึกว่ามันมี เฮ้ยเราเลยเนี่ย
แต่ว่า ใจนักข่าว
น้องนายเป็นสีไหนชอบสีไหน
จริงๆชอบทุกสีนะแต่ก็ชอบสี อืมเรียกเรียกตัว sadness ก็ได้ตัวร้องไห้หลายๆคนมองข้ามไปแต่ว่าใช่แต่ว่าจริงๆแล้วผมรู้สึกว่าเวลาเราแบบมีอะไรเราได้ปลดปล่อยร้องไห้มาหลังจากนั้นมันจะเกิดการเรียนรู้ขึ้นมาอย่างเงี้ยครับผม
ซึ่งมันตรงข้ามกับชีวิตจริงก็คือสีชมพูอยู่ เขินอายมันเขินอายยังไงดูอยู่ ได้เหรอ โอเคโอเคเข้าเลยนะ
ได้
เออ
เก่ง
อ่ะเอาเอาฝากฝากฝาก
ได้
ฝากเลย
ได้ได้ก็สำหรับใครที่เป็นแฟนดิสนีย์และก็พิกซ่านะครับผมฝากภาพยนตร์เรื่องนี้ไว้เลยนะครับ Inside Out ภาคสองนะครับเก้าปีที่รอคอยกันมานะฮะแล้วก็เอ่อภาคภาคนี้พิเศษยิ่งขึ้นเพราะว่าตัวละครสนุกสนานมากแนะนำนะครับว่าต้องมาดูในโรงภาพยนตร์เท่านั้นนะครับดูที่ไหนเนี่ยก็ไม่ได้อรรถรสแล้วก็ไม่ได้ความแบบ ความอิ่มอกอิ่มใจเท่าในโรงภาพยนตร์อีกแล้วนะครับแล้วก็เอ่อถ้าใครที่อยากดูภาคไทยก็รบกวนรบกวนลองดูนะครับแล้วก็ผมรับรองว่าสนุกแน่นอนแล้วก็แบบเอ่อลองไปเดากันนะครับว่าผมได้พากย์เป็นตัวไหนนะครับผมก็ฝากด้วยครับ Inside Out วันที่สิบสองนี้วันแรกทุกโรงภาพยนตร์ครับผม
อ่า
สวีทสวีทสิ
สรุปเป็นประเทศสวิตหรือประเทศสวีท
ประเทศสวิต
อ่
เออ
ประเทศส
า
แต่ว่าที่มันสวีท
วิต ที่มีช็อกโกแลตที่หวานสวีทมาก
เอ
อ๋อ
โอเค
อ
แหม
เป็นยังไงบ้างคะไปเที่ยวมา
สนุกสนุกก็แบบ มีมีคิวกันพอดีอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเออไปไปเลยเพราะว่าเราตอนนั้นก็ทำงานหนักกันทั้งคู่
ไปหลายวัน
ใช่ไปไปไปหลายวันเพราะว่า มันเป็นจังหวะที่ดีพอดีก็เลยแบบเอ้ยไปเลย เพราะงั้นแล้วแล้วทีนี้มันก็แบบ
อ่ะ
เอ้ยมันอยู่ในช่วงที่พอดีทุกอย่างอะไรก็เลยไป
จริงๆวางแผนมานานไหมคะกว่าที่จะเคลียร์คิว
คิวยากกันทั้งคู่เลยครับแต่พอได้คิวก็เออไปไปเลย
ใครเป็นคนใครเป็นคน
เฮ้ย
plan อะนายใครเป็นคน
อะไรนะ
plan ว่าจะไปเมืองไหนเมืองไหนไปที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆก็ช่วยกันสองคนแหละแต่แต่หลักๆก็ผมก็อ่านแล้วก็นี่แล้วก็มาคุยกับเฟิร์นว่าเป็นไงบ้างอะไรเราอยากไปตรงนี้ไหมหรือตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
ทำไมถึงเป็นสวิตอะค่ะ
เราชอบธรรมชาติ
เออ
อย่างแรกเลยคือชอบธรรมชาติแล้วก็เอ่อชอบเดินชอบอะไรอย่างเงี้ย
ได้ยินว่าชอบเธอ
ชอบเดิน
ชอบเดินชอบเดิน
ชอบชอบเดินชอบวิวธรรมชาติชอบเสียงน้ำชอบเห็นเขียวๆอะไรอย่างเงี้ยทั้งคู่เลย
แล้วนายเก่งมากนะพาใบเฟิร์นขึ้นสลิงได้นะ
เขาเก่งกว่าผมอีกนะ
ทำไมอ่ะ
คือพี่เคยเห็นคนร้องไห้แบบน้ำตาไหลออกข้าง
เป็นอย่างนั้นเหรอ
อันนั้นคือกลัวจริงหรือยังไง
ต้องเป็นอย่างนั้นเหรอ
คือคือผมอะเคยเคยบ่นกับเขาว่าเอ้ยอยากเล่นนะแต่ว่าที่ผ่านมาที่เคยไปสองสามรอบก็ไม่ได้เล่นเลยอย่างเงี้ยแล้วก็พอเขารู้ว่ามันมันเป็นเครื่องเล่นที่ต้อง book booking ล่วงหน้าอะไรเงี้ยแต่พอกำลังจะลงเขาแล้วมันมีที่ว่างอย่างเงี้ยเฟิร์นก็ถามตลอดเลยเล่นไหมหน้าตาตื่นเต้นมากเล่นไหมอย่างเงี้ยผมก็แบบ เฮ้ยอยากเล่นอยากเล่น <laughs> ไปเล่นแต่ระหว่างเดินไปที่เครื่องเล่นเขาก็แบบค่อยๆเปลี่ยนสีหน้า <laughs> แล้วซื้อตั๋วไปแล้ว
เออ
เออใช่
คือจริงๆเขากลัวแต่ว่าเพราะเราอยากเล่นเขาก็เลยจะไปเล่นด้วย
ใช่ตอนหลังเขายอมรับว่าเป็นอย่างนั้นนะใช่ก็ก็น่ารักมาก
แบบ
น่ารักน่ารักเขาคงไม่รู้ด้วยแหละว่าตอนแรกเล่นอะไรเพราะมันมันไกลมากอะผมก็ชี้ให้เขาดูว่ามันมีซุ้มอย่างเดียว
เออ
แล้วก็
นึกว่านึกว่าเป็นกระเช้าสวย
นั่นแหละก็ตาม ใช่ใช่ใช่
ตอนที่เขามาเฉลยว่าเขากลัวนะจะแบบเพื่อเราอะไรอย่างเงี้ยเออเราบอกเขาไปยังไง
นะ น่ารักน่ารักแบบน่ารักจริงๆน่ารักจริงๆน่ารักจริงๆแล้วก็
พูดจริงเหรอพูดกันได้ไหมจริงเหรอ
ๆแล้วลงมาปลอบขวัญกันไหม
จริง
ซื้อไอติมให้ซื้อไอติมให้ซื้อไอติมให้กิน
อ๋อ
นั่นแหละครับผมก็
ทริปนี้มี moment น่ารักน่ารักเยอะนะที่ออกมาภาพถ่ายที่ออกมาเป็นไงบ้างนาย
ดีนะคือแบบสนุกสนุกสนานแล้วก็ทำงานทำงานมาหนักทั้งคู่เลยก็ได้พักผ่อนจริงๆก็ มันมันมันสนุกครับแล้วประเทศเขาก็ภูมิทัศน์อะไรก็สวยงามคนก็น่ารักแล้วก็ไปช่วงนี้อากาศก็ดีแล้วก็
การเอ่อการไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกันสองคนอย่างนี้มันได้เรียนรู้อะไรกันบ้างนายจริงๆแล้ว
ได้ได้รู้จักกันมากขึ้นนะมันมันไม่ได้แบบสบายอ่ะทริปที่พวกผมเลือกไปมันมันลุยมากเลยนะเอาจริงๆแล้วเฟิร์นก็ลุย
พี่ถามหน่อยว่าทำไมเราถึงไม่เลือกไปตรงสวิตที่มุมมันสบายสบายอ่ะ
ที่มัน
ทำไมเราต้องไปเดินเขาไป
สวยธรรมชาติดีๆแล้วมันเป็นโรแมนติกเออ
มันมีมะหรือว่ายังไง
เป็นคำถามที่ดี
เออทำไม
เออ
ผมก็เลยต้องมาถามตัวเองตอนนี้
เออเออเออ
ไม่หรอกคือเราเราชอบอะไรที่แบบอยู่ธรรมชาติจริงๆจุดที่เป็นท่องเที่ยวอะไรเงี้ยเฟิร์นเขาก็อาจจะแบบรู้สึกว่าเอ้ยเห็นในภาพได้แต่เขาอยากสัมผัสที่เป็นธรรมชาติที่แบบภูมิประเทศที่มันไม่มีจริง
มีสติแล้วว่าทำไมไม่ไปที่แบบ
เออหรือระ เออหรือระหว่างทางมีใครงองแงไหมระหว่างนายกับใบเฟิร์นใครงองแงมากกว่ากัน
สวยๆถ่ายรูปสวย
ไม่มีงอแงนะช่วยกันทั้งคู่แล้วก็
อ่า
หลงกระจายเฟิร์นแล้วแบบเออหลังๆเรารู้สึกว่าเอ้ยเรากินข้าวกินอะไรแล้วแบบคิดถึงอาหารไทยอย่างเงี้ยเฟิร์นก็จะคอยทำให้น่ารักตลอดเลย
เขาโชว์ฝีมือทำอาหารหลายมื้อไหม
ผมผมชอบไหมเหรอ
ไม่ใช่หลายมื้อหลายมื้อ
อ๋อ หลายมื้อทำหลายมื้อนะเขาแบบจริงๆแล้วเขาเป็นคนชอบทำอาหาร
อร่อยไหม
อร่อย
อ่าอย่าตาแข็ง
เฮ้ยทำไมเดี๋ยวนะแป๊บนึง
อร่อยจริง
อย่าตาแข็ง
อร่อยจริง
อะไรอร่อย
จังหวะจังหวะช็อตเมื่อกี้
อะไรอร่อยอะไรอร่อย
อะไรอร่อย
อร่อยหมดแหละเขาทำอะไรก็อร่อยหมดแหละ
อ่า
เออนี่คือเพราะว่าเขาทำหรือเปล่ามันถึงอร่อย
ไม่หรอกไม่หรอกอร่อยจริงแต่เขาแบบเฟิร์นก็จะแบบมีความแบบไม่มั่นใจว่าเฮ้ยรสชาติเป็นไงเพราะปกติเขาก็ทำกินเองอะไร
มีมีตีกันไหม
อะไรนะ
ตีกันไหมใน
ไม่มีไม่มีไม่มีเลยใช่เขาเขาเป็นคนน่ารักเข้าเข้าใจทุกอย่าง
ถ้าอย่างนี้ก็แปลว่าจะมีทริปหน้า ต่อไปก็สบายแล้วอะไร
ก็ก็ดีนะก็ก็วางแผนว่าเออคงเที่ยวกันเรื่อยๆตราบใดที่มีเวลาว่างเพราะหลังจากนี้เราทั้งคู่เฟิร์นยิ่งเฉพาะเฟิร์นเนี่ยเขาก็เอ่อกลับมาก็เวิร์กช็อปละครเรื่องใหม่อย่างเงี้ยแล้วก็คงไม่มีคิวกันอีกยาว
ที่ต่อไปต้องต้องเป็นที่
พอพ่อหนุ่มกรรชัยเราแอบเป็นห่วงว่ากลับมาจะเป็นเบาหวาน พี่หนุ่มเขาแซวมาเห็นหรือเปล่า
ๆเห็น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 
แล้วยังไงล่ะ
ก็ ก็โทรหาแล้วโทรหาแล้ว
เขาบอกว่าเขาเขาแซวอะไรบ้าง
ใครนะ
พี่หนุ่มแซวอะไร
ไม่เขาสาธุอยู่
อ๋อ
สาธุอยู่
แรงอยู่นะ
อ้าวก็จริงไงผมรู้จริงไงผมก็โทรไปได้ได้ยินเสียงด้วย
อ๋อ
สาธุเออ
เออ
การใส่แพรวก็หวาน
แล้วเขาแซวอะไรเพิ่มอีกไหม
อะไร
เขาแซวอะไรเพิ่มไหม
ไม่ก็เขาก็บอก enjoy เที่ยวให้สนุกอะไรเงี้ยเขารู้ว่าคิวคิวแต่ละคนมันยากมากเลย
อ่ะน้องนายขออนุญาตถามช่วงที่เราเออไม่อยู่มันก็มีเกิดดราม่านิดหน่อยเรื่องที่คุณแม่
อ่าอ่าใช่ใช่
ได้เห็นไหมคะ
เห็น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 
เออ
คือก็จริงๆมันเป็นเรื่องปกติคนเรามันเจอแบบเรื่องอารมณ์หลายหลากหลายอารมณ์นั่นแหละ
อ่าอ่า
มันเรื่องเรื่องเรื่องการแบบ เออความเหงามันก็เกิดขึ้นได้กับทุกคนทุกวัยอย่างเงี้ยครับก็อยู่ที่เราจะบริหารจัดการอารมณ์ยังไงมันมีหลากหลายแบบมากไปอยู่กับเพื่อนไปเที่ยวไปดูหนังฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ยก็บางคนก็เลือกลงโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันเกิดขึ้นได้กับทุกคนนะครับผมก็
ตอนที่แม่ผมได้โทรไปหาแม่ไหมคะว่าแบบเออโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ย
เกิดอะไร
เพื่อนๆเขาก็อยู่รอบข้างพอนั่นเสร็จก็มีเพื่อนเขาทุกคนมารับไปกินข้าวก็โอเคหลังจากนั้นเขาก็ไปเที่ยวไปอะไรเล่น
เห็นแคปชั่นว่าอิ่มมาก
ใช่ กินข้าว
เพราะว่าคนคนก็กลายเป็นว่าโยงว่า เออ เราไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเออ แม่อยู่บ้าน
นั่นแหละครับแต่ก็ไม่ไม่มีอะไรครับกลับมาก็พูดคุยกันแล้วก็ซื้อของฝาก
แต่จริงๆก็คือไม่มีอะไรอยากคุณอยากคิดมากไปกว่านั้นใช่ไหมนาย
ไม่มีอะไรก็เป็นอารมณ์มันเกิดขึ้นได้กับทุกคนนะผมถ้าใครอยากเข้าใจนี่มาดู
อ่าฮะ
Inside Out
อ่า
จะเริ่มรู้สึกว่าเออเข้าใจอารมณ์ของแบบคนมากขึ้นมีหลากหลายกดคอยกดปุ่มอยู่ในหัวอย่างเงี้ย
ก็อย่าให้หลายคนพยายามอย่าโยงไปแบบนั้น
ใช่อย่าโยงเลยครับผม
ไม่อย่างอย่างตอนนี้คุณแม่อยู่ที่เขาใหญ่ไหมคะ
ตอนนี้อยู่กรุงเทพครับผมใช่อยู่กรุงเทพเขาก็ไปไปมา
พอพอเขาได้ไปเปลี่ยนบรรยากาศเขาเริ่มเขาดีขึ้นมาก
ดีขึ้นนะผมก็ขับรถไปเยี่ยมเขาไปอะไรอย่างเงี้ยเขาก็โชว์บ้านอะไรให้ดู
เพราะเห็นช่วงหลังคุณแม่ก็คือมีเพื่อน มีเพื่อนคอยอยู่ด้วย
ใช่ใช่เพื่อนเพื่อนเขารอบข้างก็น่ารัก
อย่างล่าสุดเขามีลูกรักคนใหม่แล้วค่ะ
เห็นเห็นแล้วเห็นแล้วน่ารักดีน่ารักดี
เห็นหรือยังเห็นยัง
เออ
ใช่เขาน่ารัก
แซวไหมแซวแม่ไหมแซวแม่ไหม
ไม่ได้แซวไม่ได้แซวเห็นเขายิ้มเห็นเขาอะไรก็รักดี
คนแซวนะบอกว่าน้องนายจะบอกแล้วนะแม่มีลูกรักคนใหม่แล้ว
ใช่ เขาน่ารักจริงครับเขาน่ารักจริงครับทีมทีมผมนี่ก็ไปเจอเขาก็มาเล่าให้ฟังตลอดว่าเออน่ารักน่ารัก
คือแบบมันก็โอเคใช่ไหมที่ทำให้แม่แบบสดใสขึ้นจากการที่มีเพื่อนมีน้องๆ
อ๋อแน่นอนอยู่แล้วคนเราถ้าแบบทำอะไรแล้วมีความสุขก็มีแต่สนับสนุนทำอยู่แล้ว นั่นแหละครับผม
โอเคนะ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ